สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกจิงจูฉ่ายกันนะคะ วันนี้เราจะทำการขยายพันธุ์จิงจูฉ่ายสองวิธีค่ะ ด้วยการปลูกน้ำแล้วก็ปลูกดินนะคะ อันนี้เราจะทำการชำน้ำก่อน ก่อนอื่นเลยเราก็มาคัดเลือกกิ่งพันธุ์ของจิงจูฉ่ายนะคะ กิ่งไหนที่เป็นลำต้นนะคะ ที่มันเริ่มสูงขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดเอาไปชำน้ำค่ะ เลือกกิ่งพันธุ์ได้แล้วเราก็เด็ดใบออกนะคะ เอาให้มันเหลือน้อยที่สุดเพื่อลดการคายน้ำค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็หาขวดน้ำพลาสติกนะคะ ขวดเหลือใช้ในบ้านเราเลยค่ะ ตัดครึ่งนะคะเพื่อนๆเอาฝาขวดออกค่ะ เราจะใช้ตัวคอขวดตัวนี้นะคะ ในการช่วยชำน้ำค่ะ แล้วเราก็เอากิ่งของจิงจูฉ่ายที่เราทำการตัดแต่งเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้มันโผล่พ้นออกมาจากปากขวดประมาณสักนิ้วหนึ่งนะคะ ก็คือให้ในส่วนที่มันเป็นของตาจุ่มลงไปในน้ำค่ะ เพราะว่ารากมันจะออกจาก อาจะงอกออกมาจากตรงที่เป็นตาของเขานะคะ ค่ะ สิบ วันผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้รากยาวแล้วค่ะ เราไม่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากนะคะ ของเราก็อาจจะงอกรากช้าหน่อย แต่พอดีเราก็ไม่ได้รีบอะไรนะคะ อันนี้ สิบ วันแล้วพร้อมปลูกแล้วค่ะ อุปกรณ์ก็ใช้กระถางนะคะ กระถางพลาสติก แล้วเราก็ใช้กระดาษลังค่ะ ตัดเพื่อรองก้นนะคะ ตัวนี้เราจะปลูกเลี้ยงในน้ำนะคะ แบบไฮโดรโปนิกนะคะ เราก็จะใช้ถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกที่หาได้ง่ายๆในบ้านนะคะ เอาแบบที่มันหนาๆหน่อย แล้วก็เช็คดูว่าก้นมันไม่รั่วนะคะ ใครจะใช้เป็นถุงดำถุงขยะก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็เติม เติมน้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ สำหรับอัตราส่วนของปุ๋ย เอ บี นะคะ อ่า เราจะใช้อัตราส่วนปลูกผักไทยเราจะใช้อยู่ที่ หก ซีซี ต่อน้ำเปล่า หนึ่ง ลิตรนะคะ คลิปนี้เราจะไม่ได้ผสมให้ดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไป ยังไงเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราได้นะคะ เราผสมให้ดูไว้ในหลายๆคลิปนะคะ อันนี้เราก็ใส่ลงไปสองขวดก็เท่ากับว่าสามลิตรนะคะ แล้วก็แผ่นโฟมค่ะ แผ่นโฟมที่เราตัดให้มันพอดีกับปากของภาชนะที่เราจะใช้ปลูกนะคะ ภาชนะของเราเป็นรูปทรงแบบไหนแล้วก็ตัดแบบนั้นให้มันเล็กกว่าปากนิดนึงก็ได้ เพราะว่าเวลาที่น้ำลด อ่ามันจะได้ลดลงไปกินน้ำได้นะคะ เผื่อว่าเราไม่เห็นแล้วเติมไม่ทัน อันนี้ก็ใช้ฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำเป็นฟองน้ำทั่วๆไปเลยนะคะ ฟองน้ำฉาบปูน อันนี้เราซื้อมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทค่ะ เราก็ตัดขนาดให้มันพอดีกับรูที่เราเจาะบนแผ่นโฟมนะคะ รูที่อยู่บนแผ่นโฟมก็ให้เล็กกว่าขนาดของฟองน้ำสักเล็กน้อยนะคะ เพราะเวลาเราใส่เข้าไปมันจะได้กระชับนะคะ ฟองน้ำตัดเป็นลูกเต๋าค่ะ เสร็จแล้วก็ขลิบตรงกลางนะคะ ขลิบตรงกลางสำหรับเอาไว้หนีบต้นจิงจูฉ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ชำไปสิบวันนะคะ รากออกมาก็ ขาวสวยดีค่ะ บางช่องเขาอาจจะใส่อ่าพวก เอ็ม ร้อย อะไรอย่างเงี้ย เป็นน้ำยาเร่งรากนะคะ แต่ว่าก็คือเราทำเราก็ ใส่น้ำเปล่าอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาฟองน้ำนะคะ หนีบตรงตานะคะ เนี่ยค่ะ หนีบตรงตา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีรากงอกออกมาอีกตรงตานะคะ แล้ว อ่า เขาก็จะยึดติดกับฟองน้ำ มันก็จะแน่นกระชับค่ะ หนีบประมาณนี้ให้มันมีส่วน ความยาวลงไปกินน้ำได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเผื่อน้ำแห้งน้ำลดก็รากเขาก็จะได้ลงไปดูดน้ำได้นะคะ ก็ประมาณสักสองนิ้วค่ะ ส่วนที่ลงไปในน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็หนีบตรงตา ตรงข้อตาเพื่อที่รากเขาจะได้งอกออกตรงนี้อีก แล้วจะยึดติดกับฟองน้ำนะคะ แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ และสำหรับถุงพลาสติกนะคะ ตรงหูนี้เราก็หนีบ เราก็ ผูกเลยค่ะ ผูกให้แน่นเลยนะคะ เพื่อที่จะกันลมพัดนะคะ ไม่ให้ลมพัด แล้วก็ไม่เกะกะด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตัดกิ่งที่สูงไปชำน้ำแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือนี้เราก็จะไปปลูกลงในดินค่ะ เราจะขยายพันธุ์โดยการแยกกอนะคะ จิงจูฉ่ายเขาจะแตกกอออกมาแล้วมันจะมีรากงอกออกที่ตรงไอ้ ลำต้นเขานะคะ ไอ้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราต้องถอดออกจากกระถางก่อนนะคะ ใช้มือบีบนะคะ เพื่อนๆบีบรอบๆกระถางค่ะ ให้ดินมันหลุดร่อนออกจากตัวกระถางนะคะ แล้วก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆคว่ำกระถางลงนะคะ เอามือประคองไว้นะคะ แล้วก็ดึงออกค่ะ เนี่ยค่ะ รากของจิงจูฉ่ายของเราก็เดินจนเต็มกระถางแล้วนะคะ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ รากเขาหาอาหารมาจนถึงก้นกระถางเลยนะคะ เนี่ยรากโผล่ทะลุก้นกระถางแล้วค่ะ จิงจูฉ่ายต้นนี้เราก็ซื้อมา อ่า ซื้อออนไลน์มานะคะ ต้นละหกสิบห้าบาท ตอนที่เราซื้อมานี้ต้นเล็กนิดเดียวเองนะคะ หกสิบห้าบาท แล้วยังต้องจ่ายค่าส่งอีกหกสิบห้าบาท อันนี้ต้นทุนก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทเลยนะคะ เลี้ยงมาประมาณสัก สองสาม เดือนแล้วค่ะ กว่าจะกอขนาดนี้ กว่าจะขยายพันธุ์ได้นะคะ เราก็ต้องขยายพันธุ์ให้มันได้เยอะๆค่ะ เราจะได้มีจิงจูฉ่ายกินไปได้ตลอดนะคะ พอมันเริ่มกอใหญ่แล้วเราก็ขยายไปอีกเรื่อยๆค่ะ อันนี้เราดึงออกมามันมีรากขาดบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยค่ะ ขอแค่มันมีรากติดมันก็ปลูกติดนะคะ แบบนี้ค่ะ ถึงจะมีแผลตรงที่ อ่า มันขาดออกจากต้นแม่มันก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้ มันมีรากติดมาอย่างนี้ มันรอดตายแน่นอนค่ะ เราจะแยกเป็นกอเล็กกอใหญ่ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมดินนะคะ แล้วก็ปลูกลงไปเลยค่ะ จิงจูฉ่ายเขาชอบอยู่ร่มรำไรนะคะ ถ้าปลูกกลางแดดจัดๆเขาจะไม่งามนะคะ ใบมันจะออกเหลืองๆ อันนี้เราปลูกในร่มรำไรเขาชอบมากค่ะ เขาจะใบเขียวสดสวยเลยนะคะ ปุ๋ยก็เราให้แค่ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอกขี้วัวอย่างเงี้ยนะคะ แต่ต้นที่เราซื้อมาเขาใส่ไอ้ตัวปุ๋ย ไอ้ปุ๋ยไข่ปลาน่ะค่ะ ที่เป็นปุ๋ยละลายช้าใส่มาในกอ มันก็สวยดีเหมือนกันนะคะ อันนั้นเขาใส่มาจากร้านขายต้นไม้ค่ะ เราอยากจะปลูกกอเล็กกอใหญ่ปลูกกี่ต้นก็แล้วแต่เราเลยนะคะ อันนี้เราปลูกต้นเดียวประมาณนี้ แล้วก็เลี้ยงไปสักสองเดือนมันก็จะเริ่มกอใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จิงจูฉ่ายของเราจากต้นเดียวก็ขยายได้เป็นสิบต้นเลยนะคะ วิธีง่ายๆสองวิธีค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกจะทำเลยนะคะ ปลูกลงดินก็ได้ ปลูกในน้ำก็ง่ายค่ะ ปลูกในน้ำก็ไม่ต้องคอยรดน้ำนะคะ เราแค่เติมปุ๋ยบ้าง เติมน้ำบ้างเท่านั้นเองค่ะ ตรงนี้ก็คือมันอยู่ในน้ำประมาณห้าวันแล้วนะคะ ที่เราเลี้ยงไว้ ตอนนี้มันกินปุ๋ยแล้ว ยอดมันเริ่มเขียวแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ รากเขาก็เยอะขึ้นนะคะ เขาเริ่มกินปุ๋ยแล้ว เขาก็จะแผ่รากออก เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดแตกกอเหมือนกันค่ะ ระดับน้ำลดลงไปแล้วนะคะ เราก็ต้องผสมปุ๋ยแล้วก็เอาน้ำปุ๋ยมาเติมให้เขาอีกนะคะ ใครจะปลูกลงในกระมังก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับวิธีปลูกจิงจูฉ่ายทั้งสองวิธีของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ของเรานะคะ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ